กว่าจะเป็นที่ยอมรับ เธอคนนี้เคยหมดแพชชั่น เจอคำวิจารณ์ สู่นางเอกสุดฮอต โลดแล่นในวงการบันเทิงมานานกว่า สิบเอ็ด ปี สวยเก่งมากความสามารถอย่างฐิสาวริฐิสา ลิ้มธรรมมหิศร นางเอกสาวสุดฮอตชื่อดัง มีแฟนคลับหลงรักและติดตามจำนวนมาก เชื่อว่าสาวฐิสาจะขึ้นแท่นนางเอกสุดฮอต หลายคนก็ไม่รู้ว่ากว่าจะมาถึงวันนี้เขาผ่านอะไรมาบ้าง ซึ่งสาวฐิสานับว่าตอนนี้มีผลงานละครหลายเรื่องขึ้นแท่นนางเอกสุดฮอต แต่ที่ผ่านมาจากวันแรกที่อาจจะเจอกับคำวิจารณ์มากมาย เธอปรับตัวมากขึ้น แก้ไขและพัฒนาตัวให้ดีขึ้น จนมาถึงวันนี้ที่ได้รับคำชื่นชม การได้เป็นนางเอก เธอถือว่าเกินฝันไปแล้ว เพราะไม่คิดว่าจะมาทำงานตรงนี้ ด้วยที่เป็นคนไม่ชอบเจอคน ไม่ชอบการแสดง และตนนั้นเคยหมดแพชชั่นแล้ว แต่ก็เป็นแค่ช่วงๆรู้สึกว่ามันยากกว่าจะผ่านไปได้แต่ละปัญหาที่เจอ แต่ก็ยังไม่ถึงความรู้สึกที่ไม่อยากไปต่อ